แซะใครหรือเปล่า วาดะ ตัวเก่งญี่ปุ่นให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังทะลุตัดเชือกชิงแชมป์โลก ทีมชาติญี่ปุ่นผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยหลังเอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่สู้กันสนุกถึง 5 เซตเมื่อวันที่ผ่านมา 3 กย 68 ความสำเร็จครั้งนี้ทำให้ญี่ปุ่นได้เข้ารอบตัดเชือกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2010 ซึ่งครั้งนั้นพวกเธอคว้าเหรียญทองแดงในบ้านเกิด เกมที่ผ่านมาเนเธอร์แลนด์ออกนำถึง 2 ครั้งแต่ทีมจากเอเชียก็สามารถตีเสมอได้ทั้ง 2 ครั้งและลากเกมไปถึงเซตตัดสินแม้ว่าเนเธอร์แลนด์จะออกนำก่อน 3 แต้มในเซตชิงดำแต่ก็ไม่สามารถรักษาความได้เปรียบนั้นไว้ได้ญี่ปุ่นฮึดกลับมาได้ทั้งหมดก่อนที่กัปตันทีมมายูอิชิกาวะจะตบปิดเกมคว้าชัย 3-2 เซต 20-25 25-20 22-25 25-12 15-12 ญี่ปุ่นเหนือกว่าเนเธอร์แลนด์ในเกมรุกทำไปถึง 75 คะแนนขณะที่เนเธอร์แลนด์ได้จากหัวเสาเพียง 61 คะแนนโดยยูกิโกะวาดะโชว์ฟอร์มเด่นสุดกดไป 27 แต้มรวมถึง 4 เอซจากทั้งหมด 7 เอซของทีมส่วนมายูอิชิกาวะตามมาติดๆที่ 25 แต้มโดยเฉพาะในเซต 5 ที่เธอคนเดียวทำถึง 7 แต้มรวม 2 บล็อกและ 1 เอซด้านโยชิโนะซาโตะอีก 1 หัวเสาช่วยเพิ่ม 13 แต้มและไอริมิยาเบะบอลเร็วก็ทำไป 10 แต้มรวม 2 เอซและ 1 บล็อก หลังเกมวาดะเปิดใจกับ VBTV ว่าทุกแมตช์มันยากเสมอแต่พวกเราพยายามโฟกัสทีละก้าวเพื่อคว้าชัยชนะเราสนุกกับการเล่นในสนามเท่านั้นไม่วอกแวกไม่เล่นกล้องและนั่นคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ ทุกครั้งที่แฟนๆส่งเสียงให้กำลังใจมันทำให้เรารู้สึกเหมือนพวกเขาอยู่ในสนามกับเราและมันช่วยเพิ่มทั้งพลังและแรงจูงใจ สำหรับรอบรองชนะเลิศวันที่ 6 กันยายนนี้ญี่ปุ่นจะรอพบผู้ชนะระหว่างสหรัฐอเมริกาหรือตุรกีต่อไป